อ่าจากคอนค่ะมาเลยแกสุราษฎร์กันนิดค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและแกว่าแกก็ได้ลงพื้นที่นะคะในพื้นที่ของอำเภอดอนซักเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากที่ว่ามีฝนตกสะสมค่ะทำให้ถนนไม่สามารถจะสัญจรได้หลายจุดเลยรวมไปถึงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงสั่งแรงเลยนะคะสำหรับการระบายน้ำเพื่อรับฝนที่จะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดเมษายนค่ะท่านวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้ลงคณะนำคณะนะคะลงพื้นที่ที่อำเภอดอนซักค่ะตามภาพที่เห็นนี่แหละนะจุดแรกก็ลงพื้นที่หมู่ที่สองบ้านเนียกตำบลปากแพรกอำเภอดอนซักค่ะไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุค่ะโดยมอบทุ่งยางชีพบรรเทาความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านน้ำท่วมเนี่ยทำให้รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้ค่ะ
อืม
ส่วนจุดที่ซ่องค่ะกะทีวัดดอนซักนะคะหรือว่าซิงค้อนวัดซิงค้อนมีน้ำท่วมในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงกลางดึกแต่ว่าฝนที่ว่าตกกาลดลงนะคะทำให้ระดับน้ำลดลงเช่นกันท่านผู้ว่าค่ะก็ได้ถวายทุ่งยางชีพแก่เจ้าอาวาสเนื่องจากช่วงน้ำท่วมสูงพระสงฆ์ไม่สามารถที่จะออกบิณฑบาตได้ค่ะ
ครับจากนั้นก็ไปเลยเรือราชาเฟอร์รี่นะครับซึ่งยังบริการข้ามฟากไปเกาะมุ้ยเกาะงันกันอยู่ตามปกติโดยผู้ว่ากำชับให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะเพื่อแลกความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
และก็จุดที่สี่นะครับลงพื้นที่ทำการไฟส่งน้ำบำรุงรักษาที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นประตูระบายน้ำเชื่อมระหว่างอำเภอกาญดิษกับอำเภอดอนสักก็พบว่าฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเจ็ดสิบ เจ็ดเมตรเก้าสิบเซนนะครับขณะนี้ก็เปิดระบายน้ำเต็มที่เพื่อระบายน้ำลงสู่คลองกักเก็บน้ำนะครับก็เตรียมรับน้ำฝนที่จะตกในช่วงจะยาวไปจนถึงวันที่แปดเมษายนนี้ด้วยนะครับนะเอาแต่ว่าท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่ลุยไปเลยเราไปฟังเสียงของท่านผู้ว่ากันเลยครับ
ค่ะ
การระบายน้ำของทางชลประทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งทำได้ดีนะครับ แต่ได้เห็นว่าการระบายน้ำของเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมการไหลของน้ำนะครับให้ไหลได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่ไปออกที่อบต.ชัยคลามแล้วก็ชลคลามนะครับเพื่อก่อนที่จะออกทะเลต่อไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความ เดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนนะครับ เราเรามีการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีนะครับในการที่จะทางปภ.พื้นที่ปภ.สาขานะครับได้ดูแลพร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายอำเภอเนี่ยเรานี่เป็นหลักอยู่แล้ว ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับที่น้ำป่าไหลหลากหรือว่าน้ำพาดผ่านอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าไม่มั่นใจนะครับ ขอให้อยู่กับบ้านนะครับอย่าเดินทางนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ย บางทีนี่คิดว่าไม่เป็นอะไรนะครับแต่บางครั้งนี่น้ำมันมาแรงนะครับน้ำป่าไหลหลากออกมาอาจจะพัดพาสร้างให้เกิดความอันตรายกับพี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติตาม ทางประกาศของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่แปดเมษายนนี้ด้วยครับ
อืมนะครับ
ไม่ประมาทอยู่บ้านกันดีว่าค่ะ
ครับคณะที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ยกนะครับสำนักงานพัฒนาภาคที่หน่วยธนาอานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับนี่เนี่ยนปคที่ยกนั่นเอง
ค่ะ
ก็ได้จัดชุดกำลังพลนะครับชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วออกให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอดอนทรักโดยการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายประชาชนไปที่ที่ปลอดภัยรวมทั้งแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับพร้อมทั้งเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับนะ
ค่ะ
ทหารพัฒนานักรบสีน้ำเงินกับพร้อมใจในการช่วยเหลือพี่น้องทุกภัยอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ ค่ะแรกแต่ว่าเช้าค่ะบิวเกลี้ยงนองสิโบได้มีโอกาสฟังฐานปอพจังหวัดนะฐานจำนงสวัสดิ์วงศ์ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสวทส่วนกลางค่ะก็บอกว่าพื้นที่จังหวัดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ว่าอยู่ติดกับริมเลตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวัง
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม
และก็ข้อให้ทุกคนเนี่ยตรวจสอบรอบรอบบ้านเลยที่ว่าคูคลองอยู่ข้างๆบ้านนั้นหลอกออกเสียมั่งนะสำหรับพักตบพักชาวบ้านนะคะและก็
ครับ อ๋อ อย่าให้น้ำล้นนะ
สำหรับน้ำที่ว่าไล่มาจากนครที่ธรรมราชค่ะบอกว่าตอนนี้ยังคงเฝ้าระวังและก็น่าจะยังรับมือไว้ค่ะ
ครับ อ่านะครับ